สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prakong Channel นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สวนของเราที่บ้านแก่งหลวงตำบลกกแรดอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเรามีการปลูกพืชแบบผสมผสานมาระยะหนึ่ง มีการปลูกพืชเพิ่มเติมมาเรื่อยๆ นอกจากมะม่วงมะพร้าวขนุนพุทราฝรั่งแล้วนะฮะ อัญชันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเพิ่มเติมมาที่สวนของเราในระยะหลังๆ ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วนะครับ สีม่วงแกมน้ำเงินหรือน้ำเงินแกมม่วงก็แล้วแต่ ก็คืออัญชัน เก็บดอกทุกวันทุกวันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม และก็มีไม่มากนัก อย่างที่เห็นนี้นะฮะเป็น2แถว ช่วงเช้าๆสัก9โมงถึง 10โมงครึ่ง 11โมงเนี่ยฮะก็มีการเก็บดอกเอาไปตาก แล้วก็เอาไปขาย พอมีรายได้มาบ้างนะนี่คือส่วนของสิ่งที่เพิ่มเติมมาในสวนของเรา โดยความตั้งใจก็คือว่าจะใช้พื้นที่ที่มีอยู่นั้นให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เราก็จะปลูกพืชมาเรื่อยๆนะเป็น2แถว ด้านบนแถวหนึ่งด้านล่างแถวหนึ่งติดกับขอบสระ ตอนนี้น้องสาวกำลังเก็บอยู่นะครับ ให้เขาเก็บให้เขาดูแล แล้วก็เป็นคนเลือกพันธุ์มาปลูก ก็คือเลือกอัญชัน ก็ปลูกง่ายๆ และก็ไม่มากนักนะครับ ถือว่าเป็นการทดลองดูว่าการปลูกอัญชันนั้นจะเป็นอย่างไร ออกดอกแล้วตอนนี้ก็เก็บดอกทุกวันทุกวัน เท่ากับมีกิจกรรมหรือมีงานทำทุกวันทุกวันในการเก็บอัญชันเอาไปตากทำให้มีงานแล้วก็เนี่ยดอกอัญชันที่เก็บใส่ตะกร้ามาที่เห็นเนี่ยฮะได้ทุกวันทุกวัน แม้จะไม่ได้สร้างรายได้ให้มากนักก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเติมมาบ้างสำหรับใครที่จะปลูกพืชแบบผสมผสานหลายๆอย่างเข้ามาด้วยกันนะอัญชันก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่จะเพิ่มเติมเข้ามาในสวนของเรา ตามความสะดวกตามความเหมาะสม คนคนเดียวที่เก็บในขณะนี้ก็ใช้เวลา1ชั่วโมงกว่าๆบางครั้งก็เกือบ2ชั่วโมงเก็บแบบนี้ทุกวันทุกวัน อัญชันนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์ที่น่าสนใจในการปลูก แล้วก็มีประโยชน์หลายๆอย่าง ดอกอัญชันนั้นใช้ปลูกผมนะฮะทำให้ผมดกดำเงางามมากขึ้น เพราะดอกอัญชันนั้นจะมีสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน ซึ่งช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีมากขึ้น ดอกนั้นก็นำมาคั้นแล้วก็นำไปใช้หุงข้าวก็คือผสมกับข้าวในการหุงข้าว ช่วยให้ข้าวที่หุงมีสีสันที่สวยงาม เมล็ดนั้นก็จะเป็นยาระบาย ส่วนรากก็บำรุงตาแก้ตาฟาง ถูฟันแก้ปวดฟัน ตาแฉะแล้วก็ปรุงเป็นยาขับปัสสาวะ นี่ก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์จากอัญชัน รากนั้นก็นำมาถูกับน้ำฝนใช้หยด เพื่อหยอดหู แล้วก็หยอดตา เพราะฉะนั้นนะครับอัญชันถือว่าเป็นสมุนไพรเป็นยาได้ บางทีก็เขาก็บอกว่า นำมา ชงน้ำร้อนดื่มเหมือนชาก็ได้ เป็นสมุนไพรที่เป็นประโยชน์นะครับหลายท่านอาจจะเคยเห็น ขนมสีม่วง ข้าวเหนียว หรือว่าข้าวสวยเนี่ย เขาใช้อัญชันผสมเป็นสีม่วงนะก็ทำให้มีสีสันที่น่ารับประทาน ตรงนี้เป็นบริเวณสวนของเรานะครับ นะก็มีมะม่วงมีกล้วย ในสระก็มีดอกบัวนะครับ เรา มีความตั้งใจจะใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็เลยปลูกพืชแบบผสมผสาน ผ่านมาระยะหนึ่งเราก็ปลูกเรื่อยๆ ตอนนี้อัญชันที่เก็บแล้วนะฮะเขาก็เอาไปตากแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เอาไปตากให้แห้งในระดับหนึ่ง เพื่อเตรียมที่จะนำไป ขายกันต่อไป ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับสำหรับ ผู้ที่เก็บอัญชันนะ ก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่สนใจจะปลูกอัญชัน ไม่ว่าจะปลูกเป็นธุรกิจใหญ่หรือว่าแบบผสมผสานในหลายอย่างด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจนะชื่อว่าจะเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมที่สนใจในการปลูกพืชผสมผสาน ได้นำไปเป็นแนวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง Prakong Channel ด้วยนะครับ พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ